สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเสี่ยแบงค์สายจก ซูมิโตโม หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผม วันนี้ก็มาดูอีกวันหนึ่งที่ทุกคนเรียกร้องว่าเสี่ยแบงค์หายไป จริงๆไม่ได้หายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในโซนเขาใหญ่นะครับ ไม่ได้ออกหน้างาน วันนี้ก็เลยมาอ่าไลฟ์สดน้ำผุดให้ดูดีกว่า น้ำผุดของเขาใหญ่นะครับ ชาติเขาใหญ่หิอันนี้คืออะไร อันนี้ อันนี้สุนัขนะครับ <laughs> สุนัขไปเอามันลงข้ามไปแล้วไปดู ไอ้ด่างเคยชัย ชิบนี่มาดูกับบรรยากาศ น้ำไหล กับริมธารน้ำไหล สวยๆใสๆนะครับ แล้วก็อากาศก็จะเป็นประมาณนี้เย็นๆ หรือว่าเย็นชื่นมื่นนะครับผม อ่ะ ทุกคนถามว่าเสี่ยแบงค์หายไปไหน ถึงไม่ได้ทำ YouTube จริงๆก็ไม่สบายนะครับ เพราะว่าก็เห็นหมอ ไปหาหมอมาหมอก็บอกว่าเป็นเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับผม นี่เอามาชมกันบรรยากาศ อันนี้น้ำผุดนะครับผม น้ำผุดธรรมชาตินะครับ ท่านใดที่แวะเข้ามาเขาใหญ่ก็แวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับนี่ บรรยากาศรอบล้อมไปด้วยเสียงจักจั่นแล้วก็ธรรมชาติ ก็จะมีริมธารน้ำตกนะครับ นี่เป็นไงคือซ่าเลย โอ้ อากาศเย็นดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกมุมหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเสี่ยแบงค์จะขึ้นทางนี้ ต้องขึ้นทางนี้ครับ อุ้ยลื่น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 ถ้าตกน้ำไปนี่ ไม่น่าจะมีใครช่วยนะ <laughs> โอ้อากาศเย็น มีเสียงจักจั่นแล้ว จักจั่นมันร้องโหยหาคู่ นี่ แต่ผมไม่เอาคู่นะครับ เพราะว่าคู่ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเดี๋ยว สีสันนี่ จัดว่าสุดเลยเดี๋ยวไปดูมุมใกล้ๆเดี๋ยวคือว่าผมลงแล้วจะขึ้นได้หรือเปล่า เป็นไงครับ น้ำตกของเราค่อนข้างจะธรรมชาตินะครับ เห็นแต่ทุกคนได้ลงโมเมนต์นะครับ แต่วันนี้ผมมาทำ YouTube ให้ดูเห็นๆเลย ปกตินี่ถ้าไม่เย็นเนี่ย คนเยอะนะครับ คนจะเยอะมากเลย ที่นี้ไม่ไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือเข้ามาเล่นฟรี ชมน้ำตกฟรีได้ครับ แล้วก็ลงเล่นได้ ตรงนี้จะลงเล่นได้เลย ไม่ต้อง อ่า เสียค่าใดๆ อ่ะ ผมจะพาไปดูปลา นี่มีใครเห็นเห็นปลาบ้างไหม เห็นปลาบ้างไหมนี่ครับปลา ตัวปลานะครับนี่ ต้องดูกันดีๆเพราะว่า ผมก็ จะต้อง เพ่งกันครับผมมีปลาปลา เห็นไหมครับนี่ สวยใสบรรยากาศมีปลาด้วย ปลามันอยู่เป็นคู่นะครับแต่ทำไมผมถึงไม่มีคู่เหมือนปลาอี อ่ะ ท่านใดที่เหงาเหงาหรือว่าอยากผ่อนคลายก็แวะมาที่น้ำผุด อยู่แถวอ่าท่าช้างนะครับเส้นท่าช้าง ทุกคนอาจจะเคยมาแล้วแหละ แต่ไม่เคยเข้ามาใกล้ๆหรือว่าแวะชมกันใกล้ๆนะครับ นี่เป็นไง แต่ผมว่าจะลุยน้ำไม่เอาดีกว่านะเดี๋ยว มันซิปเปียกอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งครับ อ่ะอันนี้เป็นมุมทางเดิน เป็นมุมทางเดินที่สวยๆแล้วก็ได้บรรยากาศนี่เป็นไงครับ น้ำผุด มันผุดออกมาจากใต้ดินนะครับโดยธรรมชาตินะครับผม แล้วก็ไม่มีใคร อ่าแต่งเติมนะครับผมก็คือ เป็นธรรมชาติล้วนๆนะครับนี่ เป็นไงครับ อ่ะเดี๋ยวเสี่ยแบงค์จะพาไปดูที่มันผุดอีกที่หนึ่ง แล้วก็จะจบการไลฟ์สดนะครับผม อืม ผมว่าจะมาตั้งหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาต้นไม้ต้นนี้นี่อยู่มานานมากนะ ต้นเนี้ย คืออยู่คู่กับน้ำผุดมา น่าจะเป็น สิบสิบปีนะครับนี่เป็นไงครับ ใสจนมองเห็นตัวปลาเลยไหมครับ อ่ะท่านใดที่มาแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับสอบถามกันได้นะครับว่า อ่า เสี่ยแบงค์มาทำอะไรและมาดูอะไรได้นะครับผมนี่นี่ดูลูกปลาครับ เห็นลูกปลาไหมนี่ แล้วก็ ธรรมชาติก็ยังคงเดิมนะครับผมของน้ำผุดนะครับผม เป็นไงครับ อ่าท่านใดที่จะมาพักผ่อนในโซนเขาใหญ่นี้ก็แวะเข้ามาได้นะครับลองมาแวะพักผ่อนดู เรามีที่ท่องเที่ยวและสถานที่ท่องเที่ยว ที่อยู่ในที่เขาใหญ่ณที่แห่งนี้เยอะมากครับ เยอะจริงๆครับถ้าท่านใดได้เข้ามานะครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้เสี่ยแบงก์ก็จะจบกับการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ท่านใดที่ติดตามช่องเสี่ยแบงก์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อ่าแชร์ให้เยอะๆหน่อยนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ